เพราะฉะนั้น เราจะต้องทำให้ถูกหลักวิชานะลุงนะ อย่าให้บุญหกบุญหล่นเลย ทั้งก่อนทำ และ หลังจากทำแล้วเราต้องปลื้มทั้งสามระยะนี่นะลุงนะ แต่ระยะที่มักจะไม่ค่อยจะปลื้มกันนี่นะ คืออาจจะมีอะไรนิดหน่อย ที่จะเป็นเหตุให้เกิดทุกขลาภเนี่ย คือวันงาน วันบุญใหญ่คือเราปลื้มมาตลอดนะ เรื่อยมาจนกระทั่งเราสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่พอถึงวันงานเนี่ยมักจะ พยายามจะคอยจ้องเล็งเล็งเล็ง ดูที่ละเขาจะเอาอะไรดีนะที่จะทำให้เกิดทุกขลาภคือกว่าจะรวยก็แหม มันต้องนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ต้องหงุดหงิดนิดหน่อย เราจะรวยแบบไหนกันดีปลอดโปร่งคือมีความสุขทั้งก่อนทำกำลังทำหลังจะทำแล้วก่อนรวยกำลังรวยและหลังจากรวยแล้ว มีความสุขตลอดเลยไม่มีความกลุ้มเลย หลักวิชาคืองานบุญใหญ่เนี่ยจ้ะ ทุกท่านจะต้องรักษาใจเราให้ใสใสอย่าให้ขุ่นมัวนะ แม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้นะ พอเริ่มจะหงุดหงิดปั๊บ นี่นะ พิ้ว สั่งหมองไปเลยนะเหมือนเราสั่งน้ำมูก นี่นะ คือ อะไรลมเนี่ยมันจะ ลมหยาบมันจะเอาความหงุดหงิดเข้าไปนี่นะ เราจะเพิ่งให้เข้าไปในตัวเรานะพอเราจะหงุดหงิด คือเรียกสั่งหมอง เรียนจำได้ไหม ให้ชิ้วปัดทิ้งไปเลยเหลือใจใจใสๆ แล้วที่มักจะหงุดหงิดคือเนื่องจากนี้นะจ๊ะ เจ้าหน้าที่เรามีน้อยนะโปรดใช้สอยอย่างประหยัดเพราะมันทุกงานก็จะเป็นอย่างนี้แหละ บางทีอาจจะไม่ได้ ดังใจเรานะเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีนะจ๊ะอีกทั้งต้องคิดว่าเราเป็นเจ้าของวัดเจ้าของบุญญสถานไปดูเถอะทุกคนทุกแห่งเรามีส่วนในการสร้างมาทั้งสิ้นเลย เราคือเจ้าของวัด